สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้มากับเวอร์ชั่นใหม่นะ ก็คงเป็น Pick a Deck ใช่ไหมคะ กองไพ่ให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ คลิปในวันนี้ก็คือข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวหมอฟางไปเรียบเรียงอีกที ให้ ใช้ใจอย่างเดียวเลยนะคะ ในการโฟกัสมาที่หน้าไพ่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะกด stop ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็ออกช้าๆ ทำใจให้โล่งโปร่งเบาสบาย แล้วก็เลือกกองไพ่เลยค่ะ จะเป็นข้อความที่ถึงคุณรวมถึงคำแนะนำจากไพ่เทพคติแล้วก็ไพ่ ยานโลกนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ หมอฟางได้สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ดูไพ่แต่อย่างใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของทุกท่านด้วยนะคะ ในการเลือกกองไพ่นี่ก็เป็นสิทธิ์ในการเลือกของเพื่อนๆแล้วเข้ามานะคะ ไพ่ใบแรก อ้าว The Tower อ่ะ เรียบร้อย ขออภัยค่ะ พอหมอฟางพูดคำว่า ว้าว แบตหมอฟางหมด <laughs> แบตหมอฟางหมดเลยนะคะ อัดเพลินนะคะ แล้วก็ไปเปิดไฟมาเพิ่มอากาศข้างนอกค่อนข้างได้เหมือนฝนจะตกด้วยเช่นเดียวกัน นะ ข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ สิ่งเก่าๆที่มันจบสิ้นไปแล้ว ขอให้มันเป็นบทเรียนในชีวิต นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณเลย ถ้าไม่มีทุกๆอย่างมันคือวัฏจักรในชีวิต มันมีถ้าประตูบานใหม่มันจะเปิดนะ ประตูบานเก่ามันย่อมปิดเสมอ อะไรที่มันสูญสิ้นมันทำลายมันเกิดกับคุณ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า มันไม่มีอะไรมาทำลายสิ่งที่มันเป็นตัวคุณไปได้ สิ่งที่มันสลายหายไป มันคือความจอมปลอม มันคือ เศษเสี้ยวของสิ่งที่คุณ เชื่อมั่นและถือมั่นว่ามันดี แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ support คุณ ในการก้าวไปในทิศทางข้างหน้า แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็นบทเรียนในชีวิตมันกำลังพาคุณเติบโตแล้วก็ขยับขยาย คุณจะได้ช่วยเหลือผู้คนเป็นจำนวนมาก คุณจะได้ เติบโตไปในทิศทางที่ คุณเองก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แล้วคุณได้รับการดูแลจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ในการที่จะก้าวข้ามผ่านจุดนี้ แล้วก็เชื่อมั่นว่า หมอฟางสัมผัสได้ถึงพลังงานของผู้คนที่มาในเรื่องของการปลดปล่อยดวงวิญญาณด้วยนะคะ ปลดปล่อยพลังงานที่ตกหล่นอยู่ ที่ ไม่ว่าจะตามถนนหนทาง ตามวัดตามวา หรือว่าตามสถานที่ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำสมาธิ เป็นคนที่ทำสมาธิ แล้วก็สวดมนต์อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็บุญกุศลที่คุณได้สรรสร้างมันจะหนุนนำให้คุณก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆ ชีวิตของคุณที่มันเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนั่นน่ะไปได้นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอ เพื่อให้คุณได้เติบโต ได้เรียนรู้ ได้เห็นทุกอย่างเป็นครู แล้วก็ได้เห็นว่าตัวเองไปได้ถึงจุดไหน จงใช้ในเรื่องของ สิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้ว นั้นอย่างต่อเนื่อง เพราะโอกาสข้างหน้าหมอฟางสัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่ เป็นครูค่ะ เป็นครูครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาหรือ มาเผยแผ่สิ่งต่างๆที่เป็นองค์ความรู้ เป็นปรัชญา เป็นความเชื่อ เป็นศาสนาให้กับผู้คนอีกมากมายในอนาคต พูดดีทำดีคิดดีค่ะ แล้วก็ฤดูกาลมันได้เปลี่ยนแปลงแล้ว มันเข้าสู่ทิศทางของการเติบโตที่ดีมากยิ่งขึ้น ขอให้คุณสลัด คำว่า สิ่งที่คุณยึดอะ สิ่งที่คุณยึดแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตอะ สลัดมันทิ้งไปซะ มันถึงเวลาแล้วที่จะเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ในณตอนนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ข้อความนี้ค่ะ มาต่อกันที่ไพ่กองที่2นะคะ เด็กที่2นะคะ หมอฟางสับไพ่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันว่า energy เป็นอย่างไรนะคะ Queen ถือถ้วยค่ะ Queen of Cup Hangman แล้ว The Hermit ว้าว คุณเป็น Empath นะคะ super empath มากๆเลย เด่นแล้วก็พระจันทร์อีก คุณข้อความด่วนที่คุณรู้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ หมอฟางสัมผัสได้ถึงพลังงานของ healer ค่ะ healer starseed lightworker หรือคนที่มีพลังงานลึกลับ หรือเป็นคนที่ มีองค์ภูมิปัญญา สิ่งที่คุณรู้คนอื่นอาจจะไม่รู้ แล้วมันเป็นปัจจตังด้วย คุณรับรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณเป็นคนที่ห่วงใย มีญาณหยั่งรู้ มี sense สัญชาตญาณ intuition ที่แรงกล้ามากๆ คุณค่อนข้างที่จะลงลึกในเรื่องของศาสตร์ต่างๆ เยอะมาก แล้วคุณก็เคยช่วยเหลือเยียวยาผู้คนเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่คุณได้ทำ หมอฟางรู้สึกว่าคุณกำลังมี passion ทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะแต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอะมันโดดเด่น มันโดดเด่น และมันคือตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แล้วไม่จำเป็นต้องมีใครเหมือนคุณด้วยนะคะ คนเราเกิดมาแตกต่างกัน เราเพียงไม่เปรียบเทียบ ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำเพียงคุณเข้าใจตัวคุณเอง คุณจะก้าวไปได้ไกลมากๆ และข้อความด่วนที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ คุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณส่องสว่างตะเกียงไปถึง นึกถึงภาพมันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตของคุณหรือว่าทิศทางอะไรต่างๆในชีวิตคุณ แล้วไพ่แนะนำขึ้นมาเลยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็น super empath คุณเป็น empath คุณเป็น healer ไม่แปลกเลยที่คุณจะซึมซับพลังงานเยอะแยะมากมาย ซึ่งในตอนนี้หรือว่าในณขณะที่คุณมารับชมรับฟังคลิปของหมอฟาง คุณอาจจะอยู่ ในสถานการณ์ที่มีผู้คนแออัด รู้สึกหายใจหายคอไม่ออก หรือว่าเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ว เป็นนักเยียวยาอยู่แล้ว แล้วสัมผัสถึงพลังงานเยอะแยะมากมาย ก็ relax บ้างค่ะ หรือว่าพาตัวเองไป grounding พาตัวเองเจอแดด ช่วย sun glassing หรือว่าเยียวยาโดยธรรมชาติ พระแม่ธรณี Mother Earth นะคะ แล้วก็หินก็ได้ เอาเท้าแช่เกลือก็ได้ เพื่อที่จะคลายตรงนี้ลง ถ้ารู้สึกว่าหนัก มันไปต่อไม่ได้อยู่แล้ว เพราะคุณจะแบกทันที แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันหนักแหละ คุณแค่ให้เวลาตัวเองในการเยียวยาตัวคุณเอง เพราะว่าอนาคตเบื้องหน้าคุณจะเป็นนักเยียวยาที่เก่งมากๆเลย แล้วหมอฟางบอกได้เลยว่ามันไม่หยุดอยู่แค่นี้อยู่แล้ว ตะเกียงของคุณมันไม่ได้ส่องแค่เท่าที่ตัวคุณเห็น แต่ผู้คนจะได้เห็นแสงสว่างในยามที่ค่ำคืนอันมืดมิดด้วยค่ะ มาจากตัวคุณ คุณมีพลังแห่งการเยียวยารักษาเยอะมาก ในผู้คนที่เลือกกองที่2นี้นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ การที่เราจะช่วยเหลือผู้คนแน่นอน คุณจะต้องรอดก่อน พอคุณรอด คุณถึงจะช่วยเหลือผู้คนได้ แล้วสิ่งที่คุณทำ อย่าไปกลัวการแตกต่าง อย่าไปกลัวความแตกต่าง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใคร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะ คุณเก่ง และคุณมีดีมากๆ คนที่จะห้อยหัว ให้เวลากับตัวเองได้เรียนรู้ได้รอคอย ได้เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง สุดถึงแก่นขนาดนี้ มันไม่ธรรมดาแล้วค่ะ คุณโดดเด่นในสายงานของคุณ แล้วคุณจะเป็นที่ประจักษ์ คุณจะเป็นมีชื่อเสียงมากด้วยนะ นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้เลยนะ กับพลังงานในวันนี้นะคะ ขับเคลื่อนมันต่อไปค่ะ ก้าวมันต่อไป ในทิศทางที่มันเป็นทิศทางของคุณ วันนี้มา support มาให้กำลังใจ ถ้ารู้สึกหนักก็คลายความกังวล แล้วก็ทำในสิ่งที่เราสัมผัสและรู้สึกได้ เพราะสิ่งนี้มันไม่ใช่ทุกคน ฝันและจินตนาการของเรา มีเพียงเราเท่านั้นที่จะรู้ คุณไปเล่าความฝันให้คนอื่นเขาฟัง เขาไม่ได้มี passion หรือเขาไม่ได้มีอารมณ์และความรู้สึกร่วมด้วย เขาจะมาลดทอนความเชื่อและศรัทธาในตัวคุณทันที ซึ่งคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ ลื่นลื่นลื่นเคลื่อนไหวเนาะพระจันทร์อีกความรู้สึกอะ emotion มันเยอะอะน้ำมันเยอะอารมณ์และความรู้สึกมันเยอะ อะไรที่มันมากเกินไปมันย่อมไม่ดี แต่ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณมีมัน ถ้าคุณรักษาสมดุลและเสถียรของตัวเองได้ คุณจะไปได้ไกลมากๆ คุณจะเติบโตในเส้นทางของคุณได้อย่าง สวยงามมากๆ ช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่น ก็อย่าลืมที่จะกลับมาช่วยเหลือดูแลตัวคุณเองด้วยนะคะ อย่าทำจนรู้สึกว่าตัวเองหนัก แต่ก็ อย่าหยุดเฉยซะทีเดียวประมาณนี้ค่ะ นี่คือข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง เรามาต่อกันที่ไพ่กองที่3นะคะ หมอฟางสับไพ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว ต้องบอกได้ว่าเพื่อนที่เลือกกองไพ่กองที่3คุณโชคดีที่สุดใน ว้าว ฟ้าร้องเลย เป็นประจักษ์เป็นพยานฝนตกด้วยนะ พลังงานของคุณ ที่สุดในเหมือนต้นคลิปกองที่1ก็เจอเรื่องราวอยู่ เจอเรื่องราวอยู่กำลังก้าว อันที่2อยู่ในเหตุการณ์ แต่กำลังก้าวเหมือนกัน อันนี้เหมือนบรรลุวัตถุประสงค์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาแล้วนะคะ กองไพ่กองที่3นะคะ ข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ จิตใจที่มั่นคงจะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ ความเชื่อและความศรัทธาจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จรุ่งโรจน์ในชีวิตค่ะ อะไรก็ตามไม่สามารถที่จะมาก้ำกายคุณได้เลย ถ้าคุณคิดว่า หมอฟางรู้สึกถึงแสงอ่ะ คุณมีแสงในตัว อันนี้คือแสงในตัวจริงๆ แสงในตัวมันต้องหรี่อย่างพอดี อย่าให้ใครมาดับแสงเรา แล้วถ้าใครแสบตาให้เขาไปใส่แว่นนะคะ แต่ไฟในตัวอย่าให้มันแรงเกินจนแผดเผาตัวคุณเอง แค่นั้นเลยนะ ข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ คุณสร้างมาดี คุณมีรากฐานที่มั่นคงแล้ว คุณก้าว คุณขยับ คุณขยายมาดีแล้ว คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปได้ไกลมากกว่านี้ และที่แน่นอนคุณได้ไปอยู่แล้ว คุณได้ก้าวไปอยู่แล้ว จงมีใจที่เชื่อมั่นและศรัทธาว่าเนี่ย The Chariot พุ่งทะยานไปเลยค่ะ พุ่งทะยานไปสู่ทิศทางของคุณ เพราะว่าอีกนิดเดียวมันจะบรรลุวัตถุประสงค์ของคุณแล้ว อีกนิดเดียวนะคะ แล้วไซเคิลใหม่ๆ มันจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า The Sun ขึ้นในกองคุณ <coughs> เป็นกองเดียวเลยที่รู้สึกว่าเหมือนนกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์มากๆ นกฟีนิกซ์จริงๆล่ะ 663 ฟื้นฟู การที่จะเป็นนกฟีนิกซ์ได้ มันมาจากการที่คุณแบบว่านับ1นับ2นับ3นับ4มา มันไม่ใช่แค่คุณ1 1 1 1 แต่คุณทำมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น แล้วก็มากยิ่งขึ้น แล้วคุณ ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ข้อความที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ก็คือพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้เลย แล้วคุณจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่คุณลงมา คุณมาถูกทางแล้ว แล้วคุณไปได้ไกล แล้วคุณจะได้เติบโตอีกหลังจากนี้ แล้วจะมีบทเรียนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ เปิดอ้าแขนรับ เพราะมันจะทำให้คุณได้เหมือนเกิดใหม่ เหมือนเกิดใหม่ ที่ทางชีวิตเปลี่ยน พลังงานเปลี่ยน ความสุข เป้าหมายในชีวิตของคุณ มันมากล้น มากกว่านี้เท่าทวีคูณ ความอบันดันทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะมากมาย สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะคะ หูที่ใหญ่ ฟังให้เยอะ ตาโฟกัส สิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตของคุณ พูดให้น้อย เปิดรับให้มาก พอดีเท่าที่ตัวเองไปได้นะคะ ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเกินความสามารถ ไม่ใช่ตอนนี้จะไปไม่ได้ แต่ขอศึกษาเรียนรู้อีกนิดนึง แล้วก้าวไปเลย ความเชื่อมั่นของคุณมันเยอะ คุณ มีสิ่งอำนวย มีสิ่งอำนวย แต่การที่จะมาถึงจุดเนี้ย มันไม่ง่ายเลยสำหรับคุณ หมอฟางเชื่อ แล้วคุณเก่งมากๆ จักรวาล confirm สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์สนับสนุน ความสำเร็จ ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณแล้ว อยู่ในมือคุณแล้ว อำนาจยิ่งใหญ่อยู่ในมือคุณแล้วนะคะ ความสำเร็จต่างๆ แล้วขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า จงดำรงอยู่ด้วยความศรัทธา นะ แล้วก็ น่าจะครบถ้วนค่ะ กับข้อความที่อยากจะถ่ายทอดส่งถึงคุณนะคะ ในวันนี้นะคะ กองที่3ว้าวมากนะ ก็ไม่รู้ว่าพลังงานใคร ถ้าตรงถ้าใช่อย่างไรก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เป็น challenge ใหม่ๆของหมอฟางด้วยเช่นกันนะ ของช่องของหมอฟางเนาะ ก็ไม่ได้มา ทำ แบบนี้บ่อยนะ แต่เห็นได้ชัดว่าพลังงานแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ